สวัสดีครับ Box 16 Music วันนี้พาเข้าดูกีตาร์โปร่ง ที่เข้ามาทำการเปลี่ยนเฟรตทดแทนจำนวน 8 ชิ้นนะครับ เป็นเฟรตต้นคอทั้งหมดนะครับ 1 ถึง 8 อันนี้เป็น nut ที่ทาง shop เคยทำไว้ให้พี่เขาแล้วนะครับ เฟรตที่เรา mark สีแดงๆไว้เป็นเส้นสีแดงๆนะครับ อันนี้คือที่เราจะทำการเปลี่ยนเฟรต คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่แสดงถึงความเสียหายของตัวเฟรตนะครับ เฟรตที่สึกเสียหายในลักษณะนี้ควรทำการเปลี่ยนนะครับ การแก้ไขโดยการปรับหน้าเฟรตหรือการ re-level recrown อันนี้อาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ที่ดีมากนักนะครับ ยังไงก็ต้องให้ทาง shop หรือให้ทางช่างนะครับ เช็ครายละเอียด เช็คความเสียหายเบื้องต้นให้นะครับ การปรับหน้าเฟรตไม่ใช่วิธีทางออกนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้เราถ้าเลือกทำการเปลี่ยนเฟรตจำนวน 8 ชิ้น 8 ชิ้นนะครับ ตอนนี้เราทำการรื้อเฟรตทำความสะอาด fingerboard เคลียร์ร่องเฟรตเพื่อเตรียมลงเฟรตนะครับ องศาของ fingerboard สำหรับเจ้าทาคา D Series ตัวนี้ก็คือ 16 นิ้ว หลังเราทำการลงเฟรตเราก็จะทำการปรับหน้าเฟรตอีก 1 รอบนะครับ ตอนนี้เป็นการลงเฟรตเสร็จเรียบร้อยแล้ว สังเกตดูดีนะครับว่าเฟรตจะมีความโค้งตาม fingerboard จะเต็มสมบูรณ์ แล้วก็หน้าเฟรตจะมีความ smooth นะครับ เป็นเฟรตเบอร์เดิมนะครับ เฟรตเบอร์นี้ไม่ได้เป็นเฟรตเบอร์อื่นหรือมีขนาดใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนสายแล้วก็ set up ให้ใหม่นะครับ